สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผมตรงนี้ ล่าสุดนะครับผมไฟติดแล้วนะครับ ไฟติดแล้วนะครับผมนะฮะ
ไม่เอาเลยเหรอ
กินข้าวแล้วยังอิ่มไหม ไฟติดแล้วนะครับตัวนี้ เราจะไปดูตรงหน้ารถกันนะครับ
ยังไม่มียังไม่มีเดี๋ยวมีก่อนเพื่อเอา
เจ้าของบ้านตัวนี้ขึ้นไป
พี่นัท
กลางข้างบนแล้วนะครับ
อากาศดีไหมข้างบนอ่ะสวยไหม
มือบอกมือให้พี่เบียร์
สวยไหม
พี่เบียร์อยู่ด้านล่างนี่
เหยียบได้ไหมพี่
นะ
พี่อดิศรเราขึ้นทางไหนเดีย
ทางนี้
เราหาทางลงก่อน
เบียร์ดูวิว
โอ้โห
เป็นไงวิว เป็นไง ติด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 มึงอยู่ไหนนี่ติดติด
บอกให้เบียร์ไปดู
นู่น นู่นข้างหลังข้างหลัง
เออเอาเอามาดูหน่อย
นั่ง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 อย่างเงี้ยเห็นปะ เนี่ยที่เขาทำให้เงาก็อย่างเงี้ย
ไฟติดแล้ว
ตรงนี้มันยังไม่แห้งใช่ไหมนะแล้วรองเท้าใครถอดไอ้เนี่ยมันยังไม่แห้ง
เฮ้ย
รอพี่นัท
อ่ะ อย่าเหยียบมันอย่าเหยียบปูน
โอ้ไปเจอมาเลย
อ้าวพี่เบียร์ลงแล้วเหรอ
ลงแล้ว
อ่ะพี่เบียร์ลงมาก่อน
เป็นไงบ้างครับ
เป็นไง
โอ้ มันยังเหนียวอยู่ไหม
อ๋อมันยังเหนียวอยู่
นะฮะโอ้โหตอนนี้ ติดแล้วนะฮะติดแล้วสวยตอนนี้เสร็จแล้วครับผมก็ติดแล้วนะครับ ไฟติดแล้วนะฮะติดแล้วแล้วก็ขบวนกำลังทาสีนะครับก็ นะอีกนิดเดียวนะครับอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
มุกมาแล้วครับ
ตอนนี้ช่างเอ้าเก็บของกี่กลับไปนะครับเนาะ อันนี้แล้วแล้วเหรอครับไอ้
เสร็จแล้วครับพี่
เสร็จแล้ว
ครับแต่มีอะไรก็โทรโทรเรียกได้พี่
อ๋อ
แก้งานให้เหมือนเดิมพี่
เนาะ สุดยอดมากเออมีคนอยากได้เบอร์โทรไหมครับไปเที่ยวเขาอยากได้บ้างนะ
ขอ พี่นัทเลยครับพี่
ขอพี่นัทเลยเนาะ
ครับผมครับเบอร์โทรอยู่ที่พี่นัทหมดแล้วครับพี่
ใช่นะครับขอพี่นัทเลยนะครับทุกคน อุปกรณ์มาหน่อยหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออุปกรณ์หลากหลายเลยนี่คุณนะ อุปกรณ์เยอะมากนะครับ ข้างบนอากาศดีไหม
ดีมาก
อากาศดีมากเลยใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยบ้านบ้านทุบลงไปเราจะทำไงเรา
หนาวไหมข้างบนหนาวไหม
อนุญาตลงก่อนครับ
ข้างบนลมแรงไหม
แรงมาก
เหรอ
บอกพี่เพชรกล้องโทรศัพท์ให้หน่อยถ่าย
มันยังไม่ได้แห้งนะเราดูแล้วมาเนี่ย
พี่เพชรกล้องโทรศัพท์ให้พี่นัทหน่อยเร็ว
โอ้โห
เอาโทรศัพท์หน่อย
บ่าวเบียร์นะครับ
โอ้จะได้อยู่บ้านใหม่แล้วเนี่ย ไฟติดแล้วตอนนี้ไฟติดก็โอเคแล้วเนาะ สุดยอด
ไอ้โทรศัพท์
ตอนนี้ตอนนี้ดูเท้าอดิศรมากนะครับ
อ่า
ชาร์จแบตไปอยู่นั่นตรงตรงไอ้นั่นนอนอ่ะ ตอนตรงไอ้ตัวเล็กนอน
ใช่
โอ้แล้วตัวเล็ก
สุดยอดมาก
ลงมาแล้วครับ ไม่ขึ้นไปแล้วครับ ให้เขาทำเสร็จก่อนดีกว่า
สูงนะเนี่ยเนาะ
<laughs> สวยนะสวยอยู่นะมันมองเห็นเห็นภูเขาสองสองฟางเลย
ใช่ครับ
ด้วย
โอ้อันนี้วิวภูเขาทั้งทั้งวันแหละครับ
พรุ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าแล้วถ่ายอย่างนี้เลยนะพี่นัทนะ
วันนี้พี่น้องนาก็ อดใจไม่ไหวแล้ว
การขึ้นบ้าน
อดใจไม่ไหวแล้วพี่เอาเลย
ครั้งแรกนะคะ
พี่พี่พี่ แห่งหรือเปล่า บุญยังไม่แห่งเด้อ
ฝากรอยเท้าเอาไว้
ไปเลยไปเลยขึ้นมาเลย ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย นะฮะ
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันพี่หนูนามา
พี่หนูนาขึ้นมาแล้ว
เปลี่ยนกันเข้า
ทุกคนตื่นเต้นมากนะครับตอนนี้บ้านเสร็จแล้วนะครับนะฮะ
ขึ้นมาสองบ้านใหม่ครับดีใจกว่าเจ้าของบ้านอีกครับ
ครั้งแรกที่ได้ขึ้นมาเลยดีใจครับดีใจ
โอ้โหเร็ว
ไม่ไม่คิดเลยว่าเออจะได้บ้านสวยขนาดนี้เลย ไม่คิดว่าเราจะได้บ้านสวยขนาดนี้
เดี๋ยวว่าแต่เจ้าเลยค่อยก็คิดมาฝัน
เป็นไงพี่ อากาศข้างบนสุดยอดไหม
สวยมากเลยค่ะ
อากาศดีไหม
อากาศดีมากเลยค่ะ
พี่นัท
มันฉุนมากเอามาเอามา
พี่นัทชูสองนิ้วหน่อยเร็ว สุดยอดไหม
สุดยอดครับ ขอเสียงคนข้างล่างหน่อย อ้าวขอเสียงนับดาวหน่อยเร็ว
ช่างช่างบอกว่าบ้านเสร็จแล้ว
เร็ว
ช่างบอกว่าบ้านเสร็จแล้วมีอะไรก็โทรเรียก
นะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เวทีคอนเสิร์ตเราจะไม่อยู่แล้วนะจัดเวทีคอนเสิร์ตตรงนี้แทนได้ไหมอ่ะบ่าวเบียร์ก่อนบ่าวเบียร์กลับ
เนี่ยเล่นกีตาร์ชิวๆตอนเย็น
เออ
ช่างนะคะต้องขอบคุณทีมงานช่างกันทุกคนนะ ตอนเย็นเรา
คนดีใจมาก บรรยากาศคึกคืนมากนะครับตอนเย็นๆทุกคนนี่ บ้านก็เสร็จแล้วนะครับตอนนี้
สวัสดีนะครับคุณซานนะครับสวัสดีครับคุณตู่นะครับ
ดีใจมากเลย
เขาจัดให้นะครับพี่ปานีนะครับ
เอา
เอามา
ดีใจมากๆเลยนะครับนะฮะตอนนี้ไฟติดแล้วนะฮะไปเจอใหม่คลิปหน้านะครับผมทุกคน สวัสดีครับ